สวัสดีครับ คุณผู้ฟังช่องเล่าเรื่องผีทุกท่าน เรื่องที่ผมได้ส่งมาเล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว สมัยที่ผมยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ และตำบลที่ผมอาศัยอยู่นั้น ก็เป็นตำบลใหญ่ที่มีหลายหมู่บ้านรวมกัน มีแม่น้ำสายหลักที่ไหลมาจากทางพม่า ไหลตัดผ่านกลางตำบลด้วย ชาวบ้านแถวสองข้างฝั่งแม่น้ำจึงนิยมปลูกผักและทำการเกษตรกัน เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมของผมครับ ผมและพ่อได้ไปล่องเรือค้างแรมกัน ซึ่งจริงๆแล้ว ผมก็ขอพ่อมาตั้งนานแล้วครับ แต่พ่อก็ไม่ว่างพาไปสักที พอถึงช่วงปิดเทอม พ่อเลยตกลงพาผมไป ตอนนั้นมีผม พ่อ ลุงทาเพื่อนของพ่อ และพี่ต้อยที่เป็นคนขับเรือเราทั้งสี่คนออกเดินทางกันช่วงประมาณบ่ายสอง โดยนั่งเรือหางยาวล่องไปทางทิศใต้ ตามกระแสน้ำที่ไหลไป ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของผมในการนั่งเรือด้วย เพราะถึงแม้ท่าเรือจะอยู่หน้าบ้านผมแค่นี้เอง แต่ผมก็ไม่เคยนั่งเรือจริงๆจังๆสักที โดยที่การนั่งเรือครั้งแรกนั้น มันก็จะรู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ ประกอบกับที่ลมก็พัดเย็นสบายด้วยทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย จนลืมเรื่องเครียดๆจากการเรียนไปเลย ผมมองสำรวจสองฝั่งแม่น้ำไปตลอดทาง ก็เห็นสวนเกษตรของชาวบ้าน เห็นคนออกมาหาปลากัน น้ำในแม่น้ำก็ใสและเย็นสบาย แล้วถ้าตอนไหนที่เราล่องเรือไปเจอโขดหิน หรือบริเวณที่มีน้ำเชี่ยว พี่ต้อยก็จะพยายามขับเรือเลี่ยงบริเวณนั้น จนบางครั้งผมก็กลัวว่าเรือจะล่มเหมือนกันแต่ก็ไว้ใจพี่ต้อยได้ เพราะแกขับเรือส่งนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติและคนไทย ที่ใช้บริการแกมานักต่อนักแล้วครับ เมื่อเราล่องเรือกันไปสักพักใหญ่ๆ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มเย็นลง เราก็เจอกับลุงคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะแก่กว่าพ่อผมมากทีเดียว ผมเองก็ไม่ได้รู้จักแกนะครับ แกกำลังหว่านแหหาปลาอยู่ที่ริมตลิ่ง พอเรือของเราล่องผ่านตรงนั้นไปอย่างช้าๆพ่อของผมก็เลยทักแกออกไป ตามประสาคนอัธยาศัยดีครับ ได้ปลาเยอะไหมล่ะลุง ลุงแกเงยหน้าขึ้นมามองพวกเราแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรตอบมาสักคำก่อนที่ลุงทาเพื่อนของพ่อ จะพูดกับแกอีก ฝนจะตกแล้วนะลุง รีบๆกลับบ้านเถอะ แถวนี้น้ำมันก็ลึกเหมือนกันนะ กลัวจะเป็นอันตราย ซึ่งก็ดูท่าจะจริงครับ เพราะเมฆฝนเริ่มตั้งเขาแล้ว และสองสามวันก่อนหน้านี้ ฝนก็ตกหนักอยู่เหมือนกัน แต่ลุงแกก็ยังยืนนิ่งอยู่เหมือนเดิมไม่ยอมพูดจา พวกเราจึงคิด ว่าลุงแกคงไม่อยากจะรู้จักกับเราเท่าไหร่ละมั้ง จากนั้นเราก็ล่องเรือผ่านตรงนั้นไป จนไปไกลเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้ พอไปถึงที่หาดทรายแห่งหนึ่ง พี่ต้อยจึงนำเรือเข้าไปจอด และบอกว่าเราจะกางเต็นท์กันตรงหาดทรายนี้ จากนั้นผมก็ช่วยพ่อขนข้าวของลงจากเรือ และเราก็ช่วยกันกางเต็นท์ตั้งแคมป์ค้างคืนที่หาดทรายนั้น มันเป็นหาดทรายที่ไม่ใหญ่มาก รอบๆข้างเป็นป่าหญ้า ซึ่งก็ไม่มีบ้านคนอยู่เลย จึงทำให้ที่นั่นเงียบสงบ เหมาะกับการตั้งแคมป์พักผ่อน พอตั้งที่พักจนเสร็จเรียบร้อย ผมกับพ่อก็ไปเดินหาผักแถวๆชายป่าเพื่อมาทำอาหาร ส่วนลุงทาและพี่ต้อยก็ลงน้ำหาปลากัน สาเหตุที่พวกเราไม่ได้นำอาหารไปเองนั้น ก็เพราะพ่อบอกว่าอยากได้บรรยากาศการตั้งแคมป์ และการเอาตัวรอดในธรรมชาติอะไรทำนองนี้ แต่ว่าเราก็ยังพกน้ำเปล่าและอุปกรณ์ทำอาหารไปด้วยอยู่ดี เมื่อได้วัตถุดิบทำอาหารมาแล้ว พวกผู้ใหญ่ก็จัดแจงทำอาหารกัน ส่วนผมก็ไปนั่งห้อยขาเตะน้ำเล่นอยู่บนเรือ ซึ่งตอนนั้นก็ประมาณหกโมงเย็นแล้ว แต่ดูเหมือนจะค่ำกว่าปกติ ประกอบกับที่มันมืดฟ้ามืดฝน จึงทำให้บรรยากาศค่อนข้างจะวังเวงครับ ผมเองก็นั่งห้อยขาไป พร้อมๆกับมองไปทางฝั่งแม่น้ำข้างหน้า หัวสมองมันก็คิดอะไรเพลินๆแต่แล้วจู่ๆผมก็ต้องสะดุ้งตัวขึ้นมาทันที เมื่อรู้สึกว่าเหมือนมีมืออันเย็นเฉียบของใครก็ไม่รู้ มาจับที่ข้อเท้าของผมอย่างแรงและเร็ว ผมรีบก้มมองลงไปดูแต่ก็ไม่เจออะไรครับ อาจจะเป็นเพราะคลื่นใต้น้ำ หรืออาจจะเป็นปลาตัวใหญ่ว่ายเข้ามาใกล้ก็ได้ที่ทำให้ผมรู้สึกไปแบบนั้น แต่พอสังเกตดูที่ข้อเท้าของผม มันก็มีรอยแดงๆคล้ายนิ้วมือของเด็กมาบีบที่ข้อเท้า ผมแปลกใจเป็นอย่างมาก แต่คิดแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วพ่อของผมก็เรียกไปกินข้าวซะก่อน ผมจึงวิ่งลงเรือไปหาพ่อ คืนนั้นพวกเราก่อกองไฟ และนั่งล้อมวงคุยกันตามแบบของคนตั้งแคมป์ เราคุยกันไปเรื่อยๆ ถึงเรื่องที่ว่าลุงทาเป็นเพื่อนกับพ่อมาตั้งแต่สมัยเด็กๆและเคยสร้างวีรกรรมที่ไม่ดีกันมาบ้าง หรือเรื่องที่พี่ต้อยเคยเกือบขับเรือล่มเพราะโดนน้ำเชี่ยวซัดบ้าง คุยกันไปต่างๆนานา จนถึงเวลาสามทุ่มเห็นจะได้ พวกเราจึงได้แยกย้ายกันเข้านอน แล้วคืนนั้น ผมก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมากลางดึก จึงได้ออกไปยืนฉี่ที่ชายป่า ระหว่างที่ฉี่ไปเพลินๆก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นดาวเป็นจำนวนมาก เลยคิดไปว่าเมื่อตอนเย็นยังเหมือนว่าฝนจะตกอยู่เลย แต่ตอนนี้ท้องฟ้าสว่างไปหมด ดีนะที่ฝนไม่ตกลงมา ไม่งั้นพวกผมคงแย่แน่ๆพอเสร็จภารกิจแล้ว ผมก็เดินกลับไปที่หน้าเต็นท์นอน แล้วในจังหวะนั้น หางตาของผมก็เหลือบไปเห็นเงาดำๆคล้ายเด็กกำลังนั่งอยู่บนเรือ ซึ่งห่างจากเต็นท์ของผมออกไปประมาณสิบเมตร ผมพยายามตั้งใจมองดีๆอีกครั้ง เพราะตอนนั้นบรรยากาศค่อนข้างจะมืด แต่ก็เห็นอะไรไม่ค่อยชัดครับ ผมคิดไปเองว่าผมคงตาฝาด แล้วทันใดนั้นเอง เงาดำๆที่ว่านั้นมันก็ลุกขึ้น และวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนเรือ โดยที่ไม่มีเสียงฝีเท้า และเรือก็ไม่ได้ขยับโอนเอนเลยแม้แต่น้อย ด้วยความสงสัย ผมจึงรีบวิ่งไปที่เรือนั้น แต่พอไปถึง เด็กคนนั้นก็กระโดดลงน้ำแล้วหายไปทันที เท่านั้นแหละครับ มันก็รู้ได้โดยสัญชาตญาณ ว่าต้องเป็นผีแน่ๆผมรีบวิ่งกลับเข้าเต็นท์ไปทันที โดยที่ไม่ได้ร้องเอะอะแต่อย่างใด พอเช้าวันต่อมา พวกผู้ใหญ่ก็มานั่งผิงไฟจิบกาแฟกันแต่เช้า ส่วนผมนั้นตื่นสายกว่าเพื่อน จากนั้นก็ออกมาเล่าเรื่องที่ผมเจอให้พ่อฟัง เอ็งตาฝาดไปเองหรือเปล่าวะ แล้วพี่ต้อยก็หันมาพูดกับพ่อผม เรื่องแบบนี้มันเคยมีนะพี่ คนที่ขับเรือเขาโดนวิญญาณของคนที่จมน้ำตายหลอกกันอยู่บ่อยๆแล้วเราควรจะทำยังไงกันต่อล่ะครับพี่ ส่วนมากเขาก็จะทำบุญไปให้ เพราะเชื่อว่าวิญญาณที่มาปรากฏให้เห็น ก็เพราะเขาอยากมาขอส่วนบุญเรา แล้วผมก็บอกกับพ่อ ว่าหลังจากที่กลับถึงบ้านแล้ว ให้พ่อพาผมไปทำบุญด้วย ผมจะได้สบายใจ ซึ่งพ่อก็ตกลงตามนั้นครับ พอช่วงสายๆพวกเราก็ลงน้ำหาปลากันเพื่อมาทำอาหารอีกครั้ง แต่ว่าผมนั้น จะเป็นการโดดน้ำเล่นมากกว่า เพราะผมหาปลาไม่เก่ง เลยได้แต่เล่นน้ำอย่างเดียว เวลาผ่านไป พอเรากินข้าวเช้ากันเสร็จแล้ว พวกเราก็ขนข้าวของขึ้นเรือเพื่อจะเดินทางกลับ ตอนนั้นเมฆฝนก็เริ่มตั้งเค้าแล้วด้วย พวกเราขับเรือล่องขึ้นเหนือกลับมาทางเดิม ระหว่างทางลมก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วท้องฟ้าก็มืดลง พอเราร่องเรือกันไปสักพักใหญ่ๆ ฝนก็เริ่มตกลงมา และตกหนักมากขึ้น พร้อมๆกับลมที่พัดมาอย่างแรง ทำให้พี่ต้อยต้องบังคับเรืออย่างระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงตรงที่น้ำไหลเชี่ยวแรง แต่แล้วอยู่ๆเรือของเราก็ไปติดเข้ากับอะไรสักอย่าง จนพ่อของผมและลุงทาต้องโดดลงจากเรือไปดู ซึ่งที่ตรงนั้นน้ำมันก็ไม่ได้ลึกมาก แค่ประมาณเกือบๆเอวเท่านั้น แต่ว่าน้ำมันขุ่น จนทำให้มองเห็นอะไรที่ติดอยู่ใต้ท้องเรือได้อย่างยากลำบาก พี่ต้อยจึงปักเสาเหล็กลงน้ำเพื่อผูกเรือไว้ และโดดลงไปช่วยอีกคน และผมก็ลงเรือตามไป พวกเราช่วยกันงมหากันอยู่สักพัก และแล้วลุงทาก็ลากอะไรบางอย่างออกมาจากใต้ท้องเรือครับ มันคือร่างของคนที่ขาวซีดเหมือนจมน้ำมาหลายวันแล้ว พอพลิกดูหน้าศพเท่านั้นแหละครับ ก็ทราบว่าเป็นลุงคนที่หาปลาเมื่อวานทันที ศพของลุงแกขาวซีดดูน่าสยดสยอง และมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างแรง จนพวกผมแทบจะอ้วกออกมา และพ่อของผม ลุงทาและพี่ต้อยก็ตกลงกัน ว่าจะเอาศพของลุงหาปลาขึ้นเรือไปด้วย เพราะป่านนี้ ญาติญาติของแกคงตามหากันวุ่นวาย เราจะได้เอาศพไปส่งคืนให้พวกเขา จากนั้นก็ช่วยกันแบกศพขึ้นไปไว้ด้านหลังสุดของเรือ ซึ่งอยู่ใกล้กับพี่ต้อย แต่จะให้ทำยังไงได้ เพราะพี่ต้อยแกเป็นคนขับเรือ ก็เลยต้องทนกลิ่นเหม็นเน่าไปก่อน ส่วนผมพ่อและลุงทา ก็ขยับมานั่งทางหัวเรือ แล้วเราก็ออกเรืออีกครั้ง ระหว่างนั้นผมก็ฟังพ่อกับลุงทาคุยกัน ดูจากสภาพศพ คงจะจมน้ำตายมาหลายวันแล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ก็เมื่อวานเรายังเห็นลุงแกหาปลาอยู่เลย อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยไอ้ที่เราเห็นเมื่อวาน มันคงจะเป็นผีแกมาหลอกพวกเราละมั้ง ลุงทาเองก็คงเห็นด้วยกับพ่อ แต่สำหรับผมเองถึงกับขนลุก และก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน ว่าจะเห็นผีของลุงหาปลา มาหลอกตอนกลางวันแสกๆแบบนั้น จะว่าไป แกก็ไม่ได้หลอกให้เรากลัวหรอกนะครับ เพียงแค่พูดคุยทักทายกันเท่านั้น แล้วในจังหวะนั้น ผมก็เผลอหันหลังไปมองศพของลุงหาปลา แล้วก็ต้องตกใจร้องโวยวายขึ้น เพราะผมหันไปสบตาเข้ากับศพของลุงแกพอดี ผมเห็นชัดมากเลยครับ ว่าศพของแกมีแววตาเหมือนคนที่ยังไม่ตายเลย เอ็งตกใจอะไรวะ ศพศพมันหันมามองผมอะพ่อ ผมบอกพ่อออกไป ทั้งๆที่หันหน้าไปมองทางอื่นอยู่ เพราะไม่กล้าหันไปมองที่ศพนั้น พ่อผมเองก็หันไปดูศพนั้นและพูดขึ้น ศพลุงแกยังหลับตาอยู่เลย แกจะมองหน้าเองได้ไง คิดไปเองแน่ๆ ผมย้ำกับพ่อว่าผมเห็นจริงๆครับ แต่เหมือนจะไม่มีใครเชื่อผม ผมจึงนั่งอยู่ในเรือเงียบๆโดยไม่กล้าหันไปมองศพของลุงหาปลาอีกเลย จากนั้นพอเราขับเรือไปเรื่อยๆ ฝนมันก็ตกลงมาห่าใหญ่ขึ้นไปอีก จนน้ำในแม่น้ำไหลหลาก ลมก็ซัดแรงขึ้น จนเรือของเราส่ายไปส่ายมาเหมือนจะล่มให้ได้ แล้วลุงทาก็พูดเสนอความคิดเห็น ไอ้ต้อย แวะจอดเรือเข้าฝั่งก่อนดีไหมวะ ดูท่าจะไม่ดีแล้ว อีกไม่ไกลก็ถึงท่าเรือแล้วพี่ ทนสักนิดหนึ่งนะ พวกเราจึงขับเรือไปต่อ แต่ไม่นานพี่ต้อยก็ร้องเอะอะโวยวายขึ้นมา เฮ้ย ศพจะตกน้ำ พอพวกเราหันไปดูก็เห็นว่าศพไหลลงน้ำไปครึ่งตัวแล้ว ลุงทารีบคว้าศพเอาไว้ได้ก่อนที่มันจะตกลงน้ำไป จากนั้นพ่อกับลุงทาก็ช่วยกันลากศพขึ้นมา แล้วอยู่ๆศพก็ดิ้นพล่านเหมือนมีชีวิต เล่นเอาพ่อของผมกับลุงทา ตกใจปล่อยมือทันที จนศพจมหายลงไปในน้ำครับ พวกเรานั่งอึ้งกันไปสักพัก เพราะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าศพมันจะดิ้นได้ แล้วพ่อผมก็พูดทำลายความเงียบขึ้นมา สงสัยศพมันคงจะโดนน้ำพัดละมั้ง มันต้านกระแสน้ำ ก็เลยเหมือนกับดิ้นได้ ผมเองก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างที่พ่อพูดก็ได้ แล้วลุงทาก็หันไปถามพี่ต้อย ไอ้ต้อย ศพมันตกลงน้ำไปได้ไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ เพราะผมก็เอาแต่มองทางข้างหน้าอยู่ ไม่ได้สนใจ พอหันกลับมาอีกที ก็เห็นว่าครึ่งบนของศพมันจมน้ำไปแล้ว เหมือนกับว่ามันพยายามคลานลงน้ำเองเลยนะพี่ และพ่อของผมก็พูดขึ้นมา มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ศพจะคลานลงน้ำไปเองได้ยังไง ก็สงสัยตอนที่เรือส่ายไปส่ายมา ศพมันเลยไหลตกน้ำไปเองนั่นแหละ ถึงลุงทาจะพูดอย่างนั้น ผมก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ดี แต่ก็ไม่มีใครอธิบายอะไรนอกจากนั้นได้แล้ว ทีแรก พวกเรากะว่าจะโดดลงไปงมอีกครั้ง แต่ว่าตอนนั้นฝนมันก็ตกแรงมากและน้ำก็ไหลเชี่ยวด้วย ดีไม่ดีถ้าโดดลงไปงม พวกเราเองก็จะจมตามศพนั้นไป เราจึงตกลงกันว่าไปให้ถึงท่าเรือรอฝนหยุดตกก่อน แล้วแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศบอกญาติของแก จะได้ช่วยกันออกไปงมหาอีกรอบ จากนั้นไม่นานเราก็ถึงท่าเรือ ด้วยสภาพที่เปียกโชกไปหมด แล้วรีบแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ จากนั้นพวกผมและชาวบ้านอีกสิบกว่าคน ก็พากันออกเรือไปสามลำเพื่อไปงมหาศพลุงหาปลาอีกครั้ง ไล่ตั้งแต่บริเวณที่ศพตกลงน้ำไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เจอครับ สุดท้ายเราก็ไปเจอศพของลุงหาปลาอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นที่ที่พวกเราเจอลุงแกยืนหาปลาในตอนแรกนั่นเอง ชาวบ้านจึงช่วยกันแบกศพขึ้นเรือ แต่ในขณะนั้น ก็มีชาวบ้านอีกคนร้องโวยวายขึ้น ว่าเจออีกศพหนึ่ง พ่อของผมและลุงทาจึงดำน้ำลงไปช่วยกันงม ไม่นานพวกเขาก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมาพร้อมกับอีกศพหนึ่ง ซึ่งมันก็คือศพของเด็กผู้ชายน่าจะวัยสิบขวบเห็นจะได้ ตามแข้งขามีหญ้าน้ำพันเต็มไปหมด มันทำให้ผมคิดถึงเรื่องที่ผมเจอมือของใครก็ไม่รู้มาบีบที่ข้อเท้า และเรื่องที่ผมเจอเงาคล้ายเด็กวิ่งไปวิ่งมาบนเรือด้วย สงสัยว่าคงจะเป็นวิญญาณของเด็กนั่นแหละครับที่ผมได้เจอ แล้วก็มีชาวบ้านคนที่เป็นญาติกับลุงหาปลา บอกว่าเด็กคนนั้นก็คือหลานของลุงหาปลานั่นเอง สงสัยคงจะจมน้ำเพราะโดนหญ้าน้ำพันขา จากนั้นชาวบ้านจึงนำศพเด็กขึ้นเรือ แล้วก็พากันกลับไปที่ท่าเรือ ผมคิดว่าที่ศพของลุงหาปลาตกลงไปในน้ำนั้น คงเพราะอยากให้พวกเราไปงมหาใหม่ เพื่อจะเจอศพหลานของแกด้วย แกคงไม่ได้ตั้งใจจะหลอกพวกเราให้กลัวแต่อย่างใด แล้วญาติก็นำศพของลุงหาปลากับหลานของแกไปประกอบพิธีทางศาสนา จากนั้นผมกับพ่อก็ไม่ได้ล่องเรืออีกนานหลายปีเลยครับ